สวัสดีค่ะ รถบ้านเจ้าของใช้เองขายเองนะคะ คันนี้ Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยแก๊สค่ะทุกท่าน สภาพสวยทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆค่ะ เกียร์เข้าครบไม่กระตุกไม่กระชากนะคะ ไม่สะดุดนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ไมล์สองแสนกว่าโลนะคะ คันนี้ภายในสวยสะอาดค่ะทุกท่าน สภาพเดิมๆนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะคะ ด้านหลังล้ออะไหล่ไม่แรง อุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ รถบ้านๆใช้ระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ คันนี้เล่มพร้อมค่ะ คันหน้าสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ หรือต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ